สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่องปาแปงเพชรยนต์รถมือสองนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับปาแปงแล้วก็อยู่กันที่เพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์นะครับมีรถยนต์ให้เลือกนะครับมากกว่า 500-600 คันกันเลยนะครับใครสนใจนะครับผมมีรถเก๋งนะเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับไปจนถึงรถกระบะรถ PPV รถตู้รถ SUV นะครับมีทุก segment นะครับใครสนใจนะครับทักแชท add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ0611626662นะครับปาแปงเพชรยนต์นะทักกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมตอบกลับนะส่งรายละเอียดให้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับรถเข้าใหม่1คันนะครับเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับคุ้มค่าหลายอย่างเลยนะครับสำหรับคันนี้นะเขาได้ตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัว E ปี 19.20 นะครับได้ตัวหน้าที่ปรับ minor change มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้ Civic ราคาประหยัดนิดนึงนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าป้ายแดงของเขานะครับเกือบล้านอยู่เหมือนกันนะ800,000 กว่านะครับ ผ่อนเบ็ดเสร็จนะถ้าคุณผ่อนรวม พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ อัตราดอกเบี้ยทุกอย่างเข้าไปแล้วเนี่ยทะลุล้านนะบอกได้เลยว่าทะลุล้านนะครับวันนี้เหลือเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถปี 19 นะครับเป็นตัว E เลขไมล์หลักหมื่นนะ 97,000 โลนะครับสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆนะครับอันนี้คือรถเพิ่งเข้านะครับรถยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับแต่ว่ารถมันสภาพดีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเอามาถ่ายให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับทุกอย่างนะสภาพสวยงามนะครับได้สปอยเลอร์นะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้กล้องมองหลังนะครับได้เซ็นเซอร์นะครับปกติตัวนี้ไม่มีกล้องนะเพราะว่าจอกลางของเขาเนี่ยเป็นจอวิทยุธรรมดานะครับไม่สามารถที่จะ รองรับนะครับในเรื่องของตัวกล้องนะครับได้ถ้าเกิดว่าไม่ไปปรับไปจูนนะมันจะรองรับไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดปรับจูนเนี่ยเขาก็รองรับได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้อัปเกรดนะครับจอนะครับเป็นจอของตัว Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับก็คุ้มค่าไป1แล้วนะครับและคุ้มค่าที่2นะครับสำหรับคันนี้นะครับได้ตัวยางนะครับที่เป็นของ Goodyear ครับปี 2025 นะก็คือได้ยางแบรนด์เลยนะครับได้ยางแบรนด์นะเส้นสี่เส้นเบิกใหม่นะครับหลักหมื่นนะบอกได้เลยว่าหลักหมื่นนะครับได้ของแบรนด์นะครับ Goodyear ปี 25 นะครับช่อใช้งานนะครับต่อได้อีกนะอย่างน้อยๆเลยนะครับ3ปีนะ3ปีปีละ 20,000 โลเนี่ยสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ความเดิมของตัวรถนะครับได้รถสภาพเกรด5ดาวนะครับได้การ warranty จากทางร้านด้วยนะครับซื้อแล้วไม่ทอดทิ้งลูกค้านะครับคุณมีปัญหานะครับในการใช้งานต่างๆนะครับทักเข้ามานะหาผมได้เลยนะครับซื้อกับผมทักหาผมได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ24 ชั่วโมงนะทักเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ภายนอกนะเมื่อกี้ผมเดินให้ดูรอบคันแล้วนะครับจะสังเกตได้เลยนะว่า ตัวภายนอกนะครับทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีชิ้นส่วนแตกหักไปอย่างใด นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะยังไม่ได้เก็บสีไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้แบบว่าทำสปารถนะครับ ขออภัยนะขออภัยด้วยนะครับเหลี่ยมสันนะครับนี่คุณดูนะไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะครับอันนี้คือรถเกรด5ดาวจริงๆนะเหลือแบบว่าทำความสะอาดรถเนาะเพราะว่ามันจะมีที่แบบเป็นคราบฝุ่นคราบเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เอาไป ขัดสีขัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเป็นสีขาวมุกนะครับต้องเพิ่มเงินนะครับ 10,000 15,000 20,000นะแล้วแต่ ศูนย์ของ Honda นะครับ สำหรับคันนี้นะครับได้ตัว Minor Change เนาะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่เป็นตัวกันชนด้านล่างที่เป็นยาวๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้จะเป็นตัวหน้าตันๆนิดนึงนะ อันนี้ก็ได้ตัวปรับโฉมมาแล้วนะครับได้สปอยเลอร์นะครับได้คิ้วกันศาสตร์นะได้ฟิล์มดำ นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะแล้วก็คันนี้ก็ได้ ด้านข้างนะครับที่เป็น ไฟเลี้ยวด้านข้างมาแล้วสำหรับตัว E นะครับ แต่ยางอย่างสวยเลยอ่ะผมบอกได้เลยว่ายางสวยยางลึกมากคุณดูดิ ยางอย่างลึกอย่างใหม่เลยอ่ะนี่คุณดูนิ้วผมเข้าไปนี่นิ้วก้อยเข้าไปได้แบบโอ้โหสุดเลยอ่ะ นี่โอ้โห น่าใช้น่าใช้นะครับได้รถสภาพใหม่5ดาวนะครับ แล้วก็ภายในนะปกติเขาเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้คือได้เบาะหนังมาแล้วนะครับได้เบาะหนังสีดำนะ นี่เบาะจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเบาะหนัง PVC สังเคราะห์นะครับเป็นเบาะสีดำนะครับตัดกับด้ายสีแดงนะครับนะสภาพสวยเลยนะครับแผ่นสครับเพจยังไม่ได้แกะเลยนะในเรื่องของพลาสติกนะครับที่ เป็นฟิล์มของเขานะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่ อยู่ครบนะครับเสาบงเสาบีนะทุกอย่างนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับนะ แล้วก็ของผมใช้ตัว E อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นปี 17 นะตรงนี้มันก็เหลืองเหมือนกันแหละนะครับนี่ นะอันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับของรถใช้งานเนาะมันก็จะมีคราบแบบเนี้ยแบบยิ่งเป็นสีขาวนะคราบฝั่งตรงเนี้ยมันจะมีอยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวที่พี่ทีมช่างนะครับเขาเอารถไปเก็บงานให้นะครับไปขัดให้นะครับแล้วก็ตัวในเรื่องของตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนะเดิมๆอยู่ครบนะครับประกบนอกในชัดเจนนะครับนี่ คุณสามารถที่จะมาขอแกะดูนะครับลองจับดูได้หมดเลยนะที่นี่เรา โปร่งใสอยู่แล้วนะครับให้กับลูกค้าสามารถ พาช่างเข้ามาดูได้ด้วยนะใครแบบว่าไม่สะดวกใจที่จะแบบว่า ฟังจากทางร้านอย่างเดียวนะก็ให้ช่างนะครับจ้างช่างเข้ามาดูได้เลยนะครับเรายินดีนะจ้างเข้ามาได้เลยนะครับพูดถึงภายในนะเขาได้นะครับพรม 3D มาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไว้แบบว่าเวลาเราเหยียบ ฝุ่นหินดินทรายต่างๆนะครับขึ้นมาเนี่ยมันเก็บกวาดง่ายนะครับตรงนี้นะสบายๆเลยนะครับภายในกว้างขวางนะตามสไตล์ รถเก๋งขนาดกลางนะครับได้จอทัชสกรีนนะครับนี่ที่เป็นจอ Android นะถ้าปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะจอวิทยุธรรมดานะที่สามารถเชื่อมต่อมือถือแบบบลูทูธได้อย่างเดียวนะอันนี้ก็ลงแอปนะครับได้หมดเลย แล้วก็คอนโซลนะครับทุกอย่างนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับไม่มีชิ้นส่วนแตกหักแต่อย่างใดนะพวงมาลัยนะครับตัวนี้เนี่ยพอเขาเป็นตัว minor change นะครับเขาจะมีในเรื่องของตัว cruise control นะมาให้ด้วยนะครับแต่เป็น cruise control ที่แบบธรรมดานะยังไม่ใช่แบบพวก adaptive cruise ที่แบบว่า สามารถ ลดนะครับความเร็วได้หรือว่าเพิ่มความเร็วได้เองที่แบบว่าจนถึงจุดหยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้นะครับแต่ว่าใช้ได้นะผมขับ ไปต่างจังหวัดนะครับเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีเนี่ย เมื่อยมากนะถ้ามีแล้วคุณจะติดใจนะถ้าเกิดว่าคุณใช้คล่องนะครับมันจะดีมากเลยนะไอตัว cruise control ตรงนี้นะครับ เลขไมล์ 97,000 นะเลขไมล์ 97,000 นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนะครับ Eco Mode นะครับมีเบรกมือไฟฟ้านะครับมี Auto Brake Hold นะครับก็เป็นประโยชน์นะเวลาเราติดไฟแดงใช่ไหมครับเรากด brake hold ปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์นะตรงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เราไม่ต้องจากเกียร์ D เข้าไปเป็นเกียร์ N เกียร์ P ก็แล้วแต่นะเราค้างไว้ที่เกียร์ D ได้เลยนะครับพอถึงไฟเขียวปุ๊บเราก็เหยียบคันเร่งออกไปนะครับตัว Auto Brake Hold เนี่ยเขาก็จะปลดล็อกอัตโนมัติแต่ว่าตรงหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมันยังจะขึ้นอยู่นะครับถ้าเกิดว่าคุณไปติดไฟแดงถัดไปปุ๊บเขาก็จะเข้าโหมด Auto Brake Hold อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะปลดนะครับคุณก็สามารถกดลงไปอีกทีหนึ่งทีนะครับเขาก็จะปลดระบบนะครับของตัว Auto Brake Hold ให้นั่นเองนะครับใช้งานง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะใช้งานง่ายๆเลย นะครับนี่กระจกนะ ใช้งานได้ปกตินะครับมีให้นะฝ้าเพดานนะสะอาดสะอ้านนะครับนะสะอาดสะอ้านเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนเป็นรถ อะไรยังไงเอ่ยนะมีข้อมูลไหมเอ่ย นะครับ น่าจะไม่ใช่รถบ้านนะดูทรงแล้วน่าจะไม่ใช่รถบ้าน ด้านหลังนะครับก็โอเคนะอันนี้เมื่อตะกี้ผมปรับเบาะไว้นะครับมันก็เลยจะดูแคบนิดนึงแต่จริงๆมันไม่ได้แคบนะมันต้องปรับเบาะไปด้านหน้าอีกนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่าการใช้งานจริงเนาะครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับเบาะสวยครับไม่ฉีกขาดเลย นะครับเบาะค่อนข้างโอเคนะเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับการใช้งานทั่วไปสบายๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับฝาท้ายนะครับ พื้นที่เก็บของนะครับบอกได้เลยว่าจัดเต็มนะได้ถาดนะครับ ได้ถาดท้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของตัว ล้ออะไหล่นะครับนี่เป็นล้ออะไหล่จริงๆนะครับคือไซส์หน้ายางอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเล็กนะมันจะเล็กกว่าตัวปกตินะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้เขามีสปริงด้วย เดี๋ยวก่อนขออนุญาตปุ๊บอ๋อไม่ดึงไม่ดึงไม่เด้งนะผมนึกว่าเขาเป็นตัวที่แบบเอาไว้ดึงนะ มันก็ไม่ได้เด้งนะ ปิดเบาๆก็ได้ละนะครับไม่ต้องแบบว่าปิดแรงนะไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับปิดเบาๆได้เลยก็ ไม่มีชนนะครับด้านหน้าด้านท้ายไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับเพิ่มเติมนะตรงนี้ก็เปิดด้านหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บนะครับสำหรับปลดล็อกถังน้ำมันนะครับคุณก็ปลดล็อกตัวรถได้เลยนะครับตัวรถเขาปลดล็อกตรงนี้นะล็อกรถปลดล็อกรถนะครับกดได้จากตรงนี้หรือว่า ประมาณนี้แหละนะครับตรงนี้ก็เปิดฝาท้ายนะจะอยู่ตรงนี้ นะใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้ด้วยนะครับเพราะว่าพละกำลังของเขาเนี่ยนะครับขึ้นเหนือลงใต้นะครับคุณขับรถได้แบบ คือมันอัตราการเร่งมันดีมากอะแต่ว่าก็ ประหยัดน้ำมันไหมมันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่ได้ประหยัดน้ำมันมากนะครับเพราะว่า ซีซีของเขาก็ 1,800 เนาะมันก็เลยไม่ได้ประหยัดขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ผมวิ่งใช้งานจริงนะครับในเมืองเนี่ยจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 13.5 ถึง 14 นะออกต่างจังหวัดก็ได้เยอะกว่านี้นะครับประมาณ 17 นะครับประมาณ 15 ถึง 17 นะครับถ้าวิ่งในเมืองก็มันจะลดลงหน่อยนึงนะครับแต่มันแลกมานะด้วยพละกำลังแล้วก็ รูปทรงนะครับของตัวรถนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าแหละนะครับ จริงๆ 13.5 เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะสำหรับHonda Civic นะครับนะเป็นรถที่น่าใช้นะครับในส่วนของตัวถังนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างด้านหน้ารถนะครับผมจะให้ดูว่า มันเดิมมากๆนะครับแต่ว่าต้องเอาไป ล้างทำความสะอาดก่อนนะซึ่งอย่างที่บอกนะครับรถเพิ่งเข้านะผมไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะครับหัวนงหัวน็อตนะคุณดูดินะไม่มีรอยขยับขันไขเลยนะครับตัวคานหน้าคานข้างต่างๆนะครับสภาพเดิมๆนะนี่จุดเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับที่เขาอาร์คคู่กันไว้แบบนี้นะครับเนี่ยนะตรงๆกันแบบนี้นะครับไม่ได้แต่งเติมเพิ่มมาอย่างใดนะครับเป็นรถที่เราคัดเข้ามาจริงๆนะ รถเกรด5ดาวนั่นเองนะครับใครไม่สะดวกใจนะครับที่จะมาดูรถเองกลัวดูรถแล้วแบบดูไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณจ้างช่างเข้ามาดูได้เลยนะครับหรือถ้า ใครไว้ใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะครับจะรู้ได้เลยนะครับว่าเพชรยนต์เนี่ยนะครับเรามีหลายขั้นตอนนะครับในการตรวจรถแล้วก็นำรถเข้ามานะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเรามีทีมจัดซื้อนะครับที่ประสบการณ์เนี่ยนะครับพอๆกับการเปิดร้านเลยนะร้านเราเปิดมาประมาณสัก 27-28 ปีนะครับพี่ๆทีมจัดซื้อเนี่ยนะครับที่เขาหารถเข้าเนี่ย ก็อยู่กันมานะครับตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับอยู่กันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ก็ประสบการณ์เนี่ยนะครับ ผ่านมือมาเนี่ยเกินหมื่นคันนะหลักหมื่นคันเพราะว่าเราขายปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 2,000 คัน นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 2,000 นะ นะครับ ตัวห้องเครื่องตัวฝากระโปรงก็ประมาณนี้นะครับเดิมๆอยู่แล้วนะครับนะการผ่านการใช้งานเนาะมันก็เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของพอมันโดนความร้อนนะครับมันไม่มีแผ่นกันความร้อนเนาะมันก็เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่เขาขัดเก็บทำความสะอาดให้นะครับนะมันจะไม่ได้เลอะแบบนี้ขนาดนี้นะครับ อันนี้คือมาจากของเดิมๆของเขานะครับให้ดูกันนะว่าสภาพเดิมๆที่เรารับเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนะมันไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปในเรื่องของคานนะครับด้านข้างด้านหน้านะเนี่ยมันประมาณนี้ นะครับห้องเครื่องจุดมาร์กแต้มสีต่างๆนะครับอยู่ครบเลย นะครับนี่ แล้วก็ในเรื่องของของเหลวนะครับแบตเตอรี่นะครับเราเช็คเราเปลี่ยนให้หมดนะคือซื้อรถที่เพชรยนต์นะครับเราไม่ได้ขายรถตามสภาพครับเราปรับสภาพให้นะครับอาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะคือราคาเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะ คันนี้นะครับถ้ารุ่นเดียวกันเลขไมล์เท่ากันที่อื่นเขาอาจจะมีขายถูกกว่านี้หมื่นสองหมื่นหรืออาจจะขายแพงกว่านี้หมื่นสองหมื่นนะครับของเราเนี่ยจะอยู่ในเรทกลางๆนะครับราคากับตัวคุณภาพรถเนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วเราขายแล้วเราเก็บงานนะครับเราไม่ได้ขายตามสภาพแล้วก็เรามี warranty จากทางร้านให้ด้วยนะครับนะถ้ามองในมุมนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้น่าใช้สุดๆนะครับคุ้มค่าหลายอย่างเลยในเรื่องของเบาะในเรื่องของยางนี่คุณไม่ต้องเปลี่ยนไปอีก3ปี นะครับในเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆนะครับที่เขามีให้นะครับในตัว minor change นะครับที่ปรับมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้คันนี้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่านะครับใครสนใจนะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลย061 162 6662นะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับโทรเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลนะครับให้รูปภาพเพิ่มเติมใครอยากดูสำเนาหน้าเล่มนะครับดูได้นะเดี๋ยวผมให้เลยนะครับเรทการผ่อนเป็นยังไงนะครับทักเข้ามานะสำหรับคันนี้499ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 9,000 นี่คือรวมประกันชั้น1นะครับเพราะว่าเงื่อนไขไฟแนนซ์เนี่ยถ้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับจะต้องทำประกันชั้น1หรือว่าประกันชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะผ่อนอยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าทุกอย่างคุณเอาไปแยกจ่ายนะครับอยากจะจัดไฟแนนซ์แค่เฉพาะตัวรถเท่านั้นนะครับคันนี้มันจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 ถึง 8,700 ประมาณนี้อยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมมีโปรโมชั่นนะลูกค้าเครดิตดีนะครับ ผ่อน7ปีดอกเบี้ย 3.89 เอ้ยผ่อน6ปีนะดอกเบี้ย 3.89 นะครับหรือคุณเลือกเริ่มต้นนะครับที่4ปี นะอยู่ที่ 1.99 นะครับถือว่าถูกมากนะบาทกว่านะครับมือ2ที่ไหนทำได้มั่งนะก็ต้องบอกว่าที่เพชรยนต์ทำได้ นะครับนะทำได้จริงๆนะไม่ใช่แบบว่าพอมาคำนวณจริงๆแล้วมันไม่ใช่ 1.99 มันไม่ใช่ 3.89 นะไม่จริง นะครับนะถ้าที่อื่นนะครับผมไม่แน่ใจนะแต่ที่นี่เราได้ the best นะครับทุกแบงค์นะผมมีแบงค์ในธนาคารมีแบงค์ ในบริษัทนะครับที่เป็น dealer กันอยู่ นะครับอยู่ประมาณสัก10เจ้านะมีกรุงศรีนะครับมีธนชาติทหารไทยนะครับมีเกียรตินาคินนะมีโอริโคทิสโก้นะครับกสิกรอีออน SCB นะครับคือมีค่อนข้างเยอะอ่ะมีเป็น10เจ้านะครับคุณไปกับแบงค์ไหนได้เหมาะสมที่สุดได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับผมจัดแบงค์นั้นให้ก่อนนะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้นะใครสนใจทักเข้ามานะครับนะก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับนะประมาณนี้สวัสดีครับ